รถของดิฉัน เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ทางตำรวจลากไปไว้ในโรงพัก รถของดิฉันก็หายไป ตำรวจก็ไม่รับแจ้งความค่ะปีกว่าแล้ว คดีไม่คืบหน้าเลยค่ะ กับรถคันดังกล่าว ดิฉันวอน สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาดูแลประชาชนหน่อย เพราะประชาชนเดือดร้อน ดิฉัน ร้องไปถึง ท่านสส ศิระเจนจาคะแล้วด้วยแต่คดีก็ยังเงียบค่ะ ขอวอนค่ะขอวอน ให้ สำนักงานตำรวจแห่งชาติออกมาดูแลแล้วก็ช่วยเหลือดิฉันด้วยเพราะตอนนี้ดิฉันเดือดร้อนมากค่ะโดนทนายที่ดิฉัน จ้างเขามาเพื่อดำเนินคดีให้ดิฉันเขากลับ ใช้พยานหลักฐานอันเป็นเท็จ แล้วก็ เพื่อที่จะล้มคดีของดิฉันตอนนี้ดิฉัน และแฟนของดิฉันโดนทนาย ผู้ที่ดิฉันจ้างมานี่แหละฟ้องร้อง เรียกค่า จ้างทนาย400,000แต่ดิฉัน ไม่ได้จ้างเขา400,000ดิฉันบอกว่าถ้าเขา เรียก มาได้เท่าไหร่ดิฉันจะจ่ายเขา64และทนายผู้นี้ ดิฉัน ต้องการที่จะแจ้งความเอาผิดเขาด้วยเพราะเขาจงใจล้มคดีของดิฉัน มันมากเกินไปกับการที่ว่า ตำรวจทำดิฉันไปครั้งหนึ่งแล้ว และยังมาโดนทนายหักหลังอีกเพราะไม่ต้องการ ให้สืบถึงตัวการใหญ่ซึ่งตัวการใหญ่นั้น คงจะ มีอิทธิพลพอสมควรที่ ไม่ให้ทนาย ทำคดีและก็สืบ ข้อเท็จจริง คดีไม่มีการสืบข้อเท็จจริง ดิฉันต้องการ ให้ ทนายใจดีมีเมตตาให้เอาผิดทนายผู้นี้ เพราะดิฉันไม่ต้องการให้เขาไปทำกับผู้อื่นอีกค่ะทนายใจดีๆทนายทำความดีมีเยอะแต่ทนายที่ว่า เอาเปรียบลูกความ ก็มี ตอนนี้ ดิฉันโดน ข่มขู่เพื่อที่จะเอาชีวิต เขาบอกว่าถ้าว่าไม่อยากตายโดยหาศพไม่เจอน่ะอย่าเล่นกับตำรวจ แต่ดิฉัน อยากอ้อนวอนสังคมว่าดิฉันทำถูกหรือทำผิดในเมื่อว่าทรัพย์สินของดิฉันน่ะ กว่าจะได้แบกปาล์มเกือบตาย เอาไปใส่ในรถ ความลำบากของประชาชนน่ะ ให้ ทางรัฐบาลน่ะ ดูแลบ้าง ถ้าสังคม มี ข้าราชการดีๆมีทนายใจดี ก็คงจะไม่มีเหตุการณ์ร้องเรียนผ่านสื่อแบบนี้หรอกค่ะ ช่วยเอาความจริงให้กระจ่างดิฉันต้องการความจริงต้องการให้ ทางตำรวจออกมา ตอบ สื่อกับฉัน เพราะดิฉันน่ะ ไม่มีความรู้ค่ะ ขอวอน ท่านผู้ใจดีทุกๆท่านค่ะดิฉันก็ไม่มีอะไรที่จะ พูดมาก และก็ วอนผู้ใหญ่ใจดีถ้าว่าต้องการที่จะช่วยเหลือตัวดิฉัน ชื่อ นางประจินจิ๋มกลิ้ง มากค่ะหลังจากที่ว่าฉันได้ต่อสู้มาถึง4
อ่า
ปี ตั้งแต่ปี59อะค่ะจนถึงบัดนี้ วันนี้แหละที่ดิฉันเป็นปลื้มมากที่ว่าได้ความเป็นธรรมกับท่านผู้ใหญ่ใจดีตาสวรรค์ด้วย
ครับ
การที่ว่าลองมาช่วยเหลือประชาชนยากไร้จริงๆอ่ะโดนกระทำแบบเช่นนี้ดิฉันต้องการให้ ประชาชนทั่วไป ดูว่าการที่ประชาชนอย่างเรารากหญ้าอย่างเราโดนกระทำแบบนี้ มันใช่ที่เสียที่ไหนเพราะว่าการกระทำโดยที่ว่าเราไม่ได้กระทำเองอ่ะแต่ตำรวจมายัดเยียด ซึ่งตอนนี้ดิฉันโดนฟ้องโดนธนาคารฟ้องและก็โดนทนายฟ้องสารพัดเสียเงินไม่ใช่น้อยแล้ว
ครับ
มันเหนื่อยใจมันล้ามามากแล้วก็วันนี้ได้มา เจอท่านผู้ใหญ่ใจดีและสำนักข่าว ตาสวรรค์ให้ความเป็นธรรมดิฉันขอขอบพระคุณค่ะ
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านด้วยวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานตาสวรรค์ทุกท่านทุกนายเครือข่ายตาสวรรค์นะครับ ที่มาติดตามชมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณป้าทั้งสองนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ